บ้านริมน้ำโฮมสเตย์จังหวัดน่าน อยู่ห่างจากตัวเมืองน่านประมาณ สอง กิโลเมตร บรรยากาศบ้านสวน ที่จอดรถสะดวก สบายสงบเงียบ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยว โฮมสเตย์ของเรามีบริการ ขับรถเก๋ง Honda Accord นำเที่ยวทั้งบนภูเขาสูงและสถานที่สำคัญสำคัญ ในจังหวัดน่าน สามารถจะจองล่วงหน้าได้ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยเครื่องบิน ทางโฮมสเตย์ของเรา สามารถจะรับส่งท่านที่สนามบินโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ
แดนใด มาหาถิ่นเกาะถิ่นพักใจ ไกลแสนไกลไม่ย่อไม่ท้อ มีกี่คนที่ดันด้นมา ด้วยรักรู้ว่าเมืองนี้ งามเหมาะสมพอดิบพอดีให้มาพบกัน นั่นนะสิ นั่นนะสิ มากี่ทีกี่ทีอยากอยู่นานนาน